ค่ะอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมค่ะเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะถ้ามีฝนตกติดต่อกันเป็นเวลานานประกอบกับน้ำทะเลหนุนสูงนะคะก็จะทำให้ประชาชนในพื้นที่นั้นได้รับผลกระทบค่ะโดยเฉพาะชุมชนหรือว่าตลาดที่อยู่ริมคลองนะคะซึ่งคลองนี้ก็เป็นคลองสำโรงที่รับน้ำมาจากหลายที่นะคะถ้าเกิดว่าการระบายน้ำไม่ดีพอแล้วก็มีฝนตกลงมาต่อเนื่องเนี่ยก็จะทำให้น้ำในคลองนั้นเอ่อล้นนะคะไหลไปเข้าท่วมตลาดและก็ชุมชนทำให้ได้รับความเดือดร้อนค่ะ ปัจจุบันในหลายพื้นที่ยังคงประสบกับปัญหาน้ำท่วมชาวบ้านหลายพันครอบครัวได้รับความเดือดร้อนโดยที่จังหวัดสมุทรปราการซึ่งเป็นจังหวัดสุดท้ายที่จะรับน้ำก่อนระบายลงสู่อ่าวไทยก็เป็นอีกจังหวัดที่น่าจับตามองว่าจะมีมาตรการรับมืออย่างไรโดยเฉพาะหากมีฝนตกลงมาเพิ่มเติมประกอบกับน้ำทะเลหนุนสูงโอกาสจะเกิดน้ำท่วมก็มีโอกาสสูง โดยที่ผ่านมาในพื้นที่มีปัญหาน้ำเอ่อล้นไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนวัดวาอารามได้รับความเสียหายบางครอบครัวต้องอพยพออกจากพื้นที่ชั่วคราว นายสมประสงค์นาดำผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ตำบลบางบ่อ อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ ได้เปิดเผยกับทีมข่าวขณะมาติดต่อทำเรื่องเยียวยาช่วยเหลือประชาชนที่บ้านเรือนพังเสียหายจากน้ำท่วมหนักเมื่อปลายเดือนสิงหาคมถึงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาโดยมองว่าปัญหาหลักที่ทำให้เกิดน้ำท่วมเป็นเพราะการบริหารจัดการน้ำยังไม่ดีพอการเปิดประตูระบายน้ำไม่สอดคล้องกับปริมาณน้ำในคลองทำให้น้ำไม่สามารถระบายลงสู่ทะเลแต่เอ่อล้นไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนจึงอยากเรียกร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงให้ลงพื้นที่มาดูปัญหาด้วยตนเอง
สาเหตุที่ผมทราบมานะครับ การจัดการบริหารน้ำน่ะมันไม่เป็นเหมือนที่ชาวบ้านคิด เนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่บ้านริมคลองเขาเช้าตื่นมาเขาจะมอง สายน้ำที่มันไหล บางวันมันไม่ไหล มันสาเหตุคือน้ำไม่ไหลก็เลย ทำให้น้ำขึ้นสูง พอเวลามีฝนตกมาหน่อยเนี่ยน้ำมันไม่มีที่ไปอ่ะเพราะว่า สภาวะสิ่งแวดล้อมรอบข้างเนี่ยก็เป็นที่ถมไปหมดแล้วเป็นที่หมู่บ้านอะไรไปเยอะแล้วไงที่เก็บน้ำมันก็ไม่มีพอฝนตกปุ๊บมันก็ลงคลองหมดมันก็จะเอ่อขึ้นทันที พอการจัดการบริหารน้ำประตูน้ำเนี่ยระบายไม่ทันเนี่ยมันก็เลยจะเกิดปัญหาครับที่เจอมานะครับ ครับแต่ถ้าหลักๆจริงๆเลยนะถ้าประตูระบายอยู่ไม่ท่วมครับ ประเด็นหลักเลยอ่ะอยากให้ ประตูเนี่ย เขาระบายบ่อยๆอยู่คือจริง จริงอยู่บางทีบอกว่าน้ำทะเลหนุนเขาอาจจะระบายไม่ได้เต็มที่แต่ประตูบางประตูที่มันติดกับชายทะเลเนี่ยซึ่ง ต้องก็ประตูคลองนางหงเลียบคลองเจริญราษฎร์ไปเนี่ยมีหลายประตูซึ่งมันระบายตรงได้เลยที่ไม่ต้องผ่านชุมชนที่น้ำจะอะไรมันมีอยู่ครับ
ทั้งนี้ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 ยังกล่าวว่ากรณีที่จะมีปริมาณน้ำเหนือไหลลงมาสมทบในช่วงเดือนตุลาคมนี้ขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำหินและทรายไปทำคันบล็อกไว้หมดแล้วและขอให้ชาวบ้านอย่าเพิ่งรื้อออกแต่ให้รอให้ผ่านเดือนนี้ไปก่อน
จากประสบการณ์ของชาวบ้านเนี่ยตอนนี้ ที่น้ำท่วมเนี่ยหน่วยงานของอบต.หรือเทศบาลอะไรก็ดีก็ได้เอาทรายไปบล็อก หน่วยงานของทหารก็ลงมาช่วยแล้วบล็อกไปหมดแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านอย่าเพิ่งรื้อก็ชาวบ้านที่เอาของขึ้นไว้อย่าเพิ่งเอาลงให้เลยเดือนนี้ไปก่อนครับก็ได้มีการบอกไว้แล้วครับ
ทั้งนี้ทีมข่าวได้ลงพื้นที่สำรวจตลาดร่วมใจที่อยู่ริมคลองสำโรง และได้รับผลกระทบจากน้ำเอ่อล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมตลาดและบ้านเรือน โดยแม่ค้าในตลาดได้ให้ข้อมูลที่สอดคล้องเช่นเดียวกันว่า สาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมนั้น เป็นเพราะการบริหารจัดการน้ำ การไม่ยอมเปิดประตูระบายน้ำทำให้เกิดน้ำท่วม เพราะในช่วงที่ผ่านมาเมื่อครั้งที่เกิดน้ำท่วมหนักนั้น ฝนก็ไม่ได้ตกมากนัก
น้ำก็ลงมันเกิดจากคนเปิดประตูน้ำอ่ะไม่ยอมเปิดให้แต่แล้วตรงหลังนายกมาช่วย จัดการให้ก็เลยแห้งลง
อ๋อ ก็คือมองว่าปัญหาน่าจะอยู่ที่การจัดการ
ค่ะ การระบายน้ำไม่ดี
ระบายน้ำทำให้เกิดน้ำท่วม
ใช่ค่ะเพราะปกติแล้ววันนั้นเราฝนไม่ได้ตกเยอะนะถ้าตกเยอะเลยแกเอ้ยสงสัยว่าอยู่ไม่ได้แน่
อย่างไรก็ตามจากการสำรวจยังพบว่าที่บริเวณใต้สะพานบางบ่อได้มีการนำเครื่องผลักดันน้ำจำนวน1เครื่องมาติดตั้งและเดินเครื่องไว้ แต่กลับพบว่ามีผักตบชวาจำนวนมากเกาะอยู่ ขณะที่ชาวบ้านเองมองว่าเครื่องผลักดันน้ำดังกล่าวนั้น ช่วยอะไรไม่ได้มากนัก แต่สิ่งสำคัญคือต้องเปิดประตูระบายน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเลให้ได้โดยเร็วที่สุด